โตมาอยากเป็นสาวอ่างอบนวดค่ะเพราะเงินเยอะดี โอ้โห แล้วหนูใส่ผ้าขนหนูมาเลยนะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasminniiiz Channel นะคะ วันนี้นะคะจะมาสร้างห้องค่ะ อาชีพในฝันต้อนรับวันเด็กกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมวันเด็กค่ะที่จัดขึ้นในเพจ JAS Academy นะคะธีมของวันนี้ก็คือจะให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่มาเล่นกิจกรรมเนี่ยแต่งตัวตามอาชีพในฝันนะคะ แล้วก็แก้สังเขปหรือว่าหน้าโปรไฟล์หรือว่าหน้าไบโอตัวเองหรือว่าหน้าลายเซ็นตัวเองเนี่ยว่าโตมาเนี่ยอยากเป็นอาชีพอะไรนะคะ แล้วก็เหตุผลเพราะอะไรนะคะ พร้อมกับแต่งตัวตามอาชีพนั้นๆที่ตัวเองอยากเป็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาชีพในฝันของน้องๆแต่ละคนในยุคสมัยนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โตไปอยากเป็นอะไร เพราะเหตุผลอะไรอยากรู้เหมือนกันค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามเข้าไปดูคลิปนี้กันเลยจ้า จะให้ทุกคนนะคะแต่งตัวเป็นอาชีพในฝันนะคะ แต่งตัวอาชีพในฝันก็คืออยากทำอาชีพอะไรนะ ถ้าเกิดได้ทำงานอยากจะทำอาชีพอะไร แคปชั่นตรงนี้นะคะก็บอกว่าโตมาอยากเป็นจรวดอะสมมติว่าโตมาอยากเป็นจรวด เพราะมันเร็วดี อะไรอย่างนี้ก็ให้แบบว่าบรรยายมานิดนึงเพราะเดี๋ยวพี่จะมาอ่านนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนั้นๆนี้กัน ใครไม่ได้แต่งตัวตามอาชีพในฝันเนาะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งสังเขปมา โดนเชิญออกนะจ๊ะ เอาคนแรกมาก่อนเลยนะคะ ต่อไปอยากเป็นโจรเพราะจะได้ขโมยหัวใจพี่จัด <laughs> กูอยากชอบเลยเนาะ แล้วแต่งตัวทรงโจรด้วยนะคนนี้ แต่ <laughs> งตัวทรงโจรจัด คนนี้นะคะ ต่อไปอยากเป็นผู้บ่าวตัดอ่อย ตัดอ่อยนะไม่ตัดอ้อยนะ ขออ่อยด้วย เพราะอยากตัดอ้อย เดี๋ยวแก ไออ้อยอะอ้อยแรกอะทำไมเป็นไม้เอก แล้วอ้อยที่สองเป็นไม้โทถูกวะ ยังไงเนี่ย ผู้บ่าวคนที่สามนะคะ ต่อไปอยากเป็นโจรครับ เพราะจะได้ขโมยหัวใจคนอีพวกโจรลักหัวใจแม่งเยอะจังเลยวะ โคตรโคตรเยอะแหละ ครูคณิต คนนี้นี่ชื่อนี่คือชัดเจนมาก แค่ชื่อนะคะ เป็นครูคณิตด้วยนะ โตขึ้นอยากเป็นครูคณิตศาสตร์เพราะชอบเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ โอ้โห มาซะสวยเลยนะคะ อยากเรียนกับคุณครูคนนี้ก็ไปแอดเขาได้นะคะ โว้แล้วคือประเด็นหนูตั้งใจเปลี่ยนชื่อด้วยหรอ หนูจะลงทุนเกินไปละ ถ้าหนูได้เพชรไปนี่คือมันคุ้มกับค่าบัตรเปลี่ยนชื่อหนูหรือเปล่า เอาคนที่5ก่อนคนที่5คนที่5นะคะชื่อน้องมีนโตมาอยากเป็นสาวอ่างอบนวดค่ะเพราะเงินเยอะดี โอ้โห แล้วหนูใส่ผ้าขนหนูมาเลยนะลูก โอ้แต่ละอาชีพและแต่ละเหตุผลพี่ละอย่างชอบเลย ต่อไปอยากแต่งงานครับเพราะอยากแต่งงานกับพี่จัดโอ้โห หนู อีก10 ปี อีก10 ปีพี่แก่พอดีจะแต่งงานกับพี่ไหวเหรอ ต่อไป คนนี้นะคะโตไปอยากเป็นนักแข่งครับเพราะจะได้เอาชนะใจเธอเย้ นักแข่งรถว่ะโคตรเท่ คนนี้ล่ะคะโตไปอยากเป็นนักบอลครับเหตุผลเพราะบอลมันเท่เอ้ยนักบอลมันเท่ว่ะเอาว่ะกระปอมเองรอบนี้ปอมนะคะ โตไปอยากเป็นนักแข่งเพราะจะเป็น MVP โลกแต่ยังไม่มีทีมอ่ะใครสนใจน้องนะคะดึงน้องไปลองเทสได้นะคะน้องกระปอม แล้วก็คนนี้เม็กซิโกนะคะโตไปอยากเป็นตำรวจหญิงค่ะเพราะจะได้ช่วยคนอุ้ยน่ารักค่ะขโมยขโจรเยอะจับไม่ได้เยอะๆเลยนะคะ คนนี้คนที่11นะคะชื่อน้องฮอกกี้โอ้โหแต่งชุดนี้โตไปอยากเป็นหมอค่ะเพราะอยากช่วยเหลือคนอื่นนี่พกเข็มฉีดยามาด้วยนะใครล้มนะคะเรียกน้องเขาได้เดี๋ยวน้องก็ไปช่วยนะจ๊ะไปช่วยแจกคิว <laughs> คนนี้นะคะโตไปอยากเป็นเชฟครับเพราะจะได้ทำอาหาร ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเชฟอาหารตามสั่ง เพราะว่าแต่งชุดอินดี้ถ้าเชฟโรงแรมนี่เขาต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะคนนี้น่าจะต้องไป ขายกับข้าวพี่ว่าขายกับข้าวแบบติดๆได้นะ ขายของกินเล่นน่ะได้อยู่ บุคลิกเรานะบุคลิกเรา ต่อไปชาเขียวชาเขียวต่อไปอยากเป็นนักบอลเพราะอยากสร้างชื่อเสียงอยากมีแฟนเยอะไม่ใช่แฟนคลับเยอะด้วยนะอยากมีแฟนเยอะแก นักบอลมีแฟนเยอะหรอ มันได้หรอ คนนี้ โตขึ้นอยากเป็นนักแข่งรถดิฟครับเพราะมันเท่ดีโอ้โหนี่คือแต่งตัวมาพร้อมเป็นนักแข่งจริงๆเลยนะคะคนนี้ แล้วก็เลข15เบอร์15นี่14ครับอายุ14นะน้องการอยากเป็นนักแข่งเพราะยากตบทีมต่างชาติอ๋อจะไปแก้เผ็ดแล้วใส่เสื้อฟีนิกซ์มาด้วย อยากจะเป็นแชมป์โลกเหมือนฟีนิกซ์ฟอร์สโอเคเข้าใจรู้เรื่องน้องทำให้ได้หนูอายุเท่าไหร่นะ14ใช่ปะ คนต่อไปนะคะหมายเลข16นะคะโตไปอยากเป็นคนขับรถคัฟ เพราะจะไปขับชนผู้นำประเทศไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยวนะ ก็อ่านนั้นอ่านจบด้วย คนนี้นะคะหุยอยากเล่นนางรำเพราะชอบดนตรีไทยอ๋ออยากเป็นนางรำเพราะว่าชอบเล่นดนตรีไทยนะคะคนนี้เนาะเบอร์18น้องสมพงษ์นะคะ น้องสมพงษ์ตัวไปอยากเป็นตำรวจครับเพราะจะได้จับใจเธอ <laughs> ไอ้พวกตำรวจนี่เจ้าชู้ไม่เบาเลยนะ ไอ้พวกจะเป็นตำรวจเนี่ยจริง คนนี้นะคะต่อไปอยากเป็นนักร้องค่ะเพราะจะได้มอบความสุขให้กับผู้คนนะคะนี่คือชุดนักร้องของน้องนะคะเวอร์มากนะคะพกปลาฉลามมาด้วย แล้วก็เบอร์ที่20นะคะน้องเปา น้องเปาโตมาอยากเป็นหมีเพราะชอบหมีครับฮะ มันเป็นหมีได้ด้วยเหรอวะอ๋อมาสคอตหมีอ่ะได้อยู่ได้อยู่เป็นมาสคอตหมีนะคะ น้องเปาโตขึ้นอีกหน่อยนี่หนูไปเป็นมาสคอตหมีได้อยู่นะแต่มันจะร้อนหน่อยนะใส่ชุดมาสคอต ไอ้ปินโตไปอยากเป็นนักมวยครับเพราะจะได้ไปต่อยหน้าเธอโอ้โหใครทำไอ้ปินอกหักนี่คือไม่ได้เลยนะโดนต่อยหน้าเขาให้นะ <laughs> คนนี้นะคะอยากเป็นหมอเพราะพี่จันเป็นพยาบาล <laughs> อ๋อหมอต้องคู่กับพยาบาลอย่างเงี้ยยูโร อ่ะน้องไข่ตุ๋น นี่อยากเป็นแดนเซอร์ครับเพราะว่าเป็นขี้เหล้าน้องเป็นขี้เหล้าน้องก็เลยจะไปเป็นแดนเซอร์อีกะ ปะเถอะ แล้วประเด็นคือเป็นขี้เหล้าขี้เหล้านี่กำเมืองก่อสูน่าจะกำเมืองเนาะน่าจะเป็นคนเมืองน้องไข่ตุ๋นเอ้ย คนนี้นะคะ อยากเป็นคนเช่าพระครับเพราะจะได้รวยครับเดี๋ยวเราไปเช่าเขาไม่ใช่ปล่อยเช่า แล้วประเด็นคือคนเช่าพระนี่คือโอ้โหชุดไว้หนวดไว้เขาแต่งมาทรงใส่ ทรงนี้เลย พี่ถึงใครนะเบอร์25ต่อนะคะเบอร์25อายุ10ขวบครับโตขึ้นอยากเป็นนักแข่ง Free Fire เพราะว่าชอบ Free Fire มากได้ตังค์ด้วย ถือว่ามาถูกทางนะคะอยากเป็นนักแข่งนะคะแล้วก็ได้ตังค์ด้วยเนาะ ถือว่ามาถูกทางมาถูกทางใส่เสื้อ Phoenix Force ด้วยประเด็น ต่อไปซันจินะคะอยากเป็นคนดีเพราะจะได้เป็นคนดีสำหรับพี่พี่คนไหนล่ะน้องพี่คนไหน คนไหนก่อนหลายคนนะเราอ่ะ ไม่ได้เลยนะ คนนี้นะคะ ต่อไปอยากเป็นทหารครับเพราะมีความอดทนโอ้โห แล้วประเด็นคือชุดนี่คือแต่งเต็มยศเลยนะพร้อมแบบ พร้อมลุยอ่ะพร้อมลุยจริง <laughs> คนนี้น้องนานะเองครับ น้องนานะนะคะอยากเป็นครูประวัติศาสตร์ค่ะเพราะว่าหนูเรียนเก่งแหมประวัติศาสตร์เกรด4ถ้าเป็นรุ่นเดียวกับพี่น่าจะให้ช่วยติวให้ละ อ๋อประวัติศาสตร์นี่พี่ไม่ค่อยได้เลยนะคะจำอะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือด้วยน้องจืดไหวนะคะโตมาอยากเป็นนายอำเภอครับเพราะจะได้ดูแลบ้านเมือง เป็นแบบระดับอำเภอนะเอาที่ตัวเองไหวนะคะดูแลไหวระดับอำเภอก็จะเป็นนายอำเภอถือว่าดีค่ะถือว่าดี จะได้ดูแลบ้านเมืองให้มันอยู่ดีมีสุขเนาะต่อไปอยากเป็นแดนเซอร์ค่ะเพราะอยากได้แฟนฮะ คนหนึ่งอยากเป็นแดนเซอร์เพราะเป็นขี้เหล้าอีกคนหนึ่งอยากเป็นแดนเซอร์เพราะจะได้แฟน เอาที่ว่าแล้วกันเอาเป็นแดนเซอร์จะได้แฟนนะโอเคได้ น้องปิ๊ปปี้เองนะคะหนูอยากเป็นไก่กุ๊กกุ๊กเพราะมันน่ารักค่ะอ๋อหมายถึงคนเลี้ยงไก่ อยากเป็นไก่กุ๊กกุ๊กเพราะมันน่ารักแล้วก็คือพกกระเป๋าไก่มาอันนึงคือไม่มีชุดไก่ก็เลยพกอ๋อใส่หมวกไก่มานี่ด้วย ถือว่าให้ถือว่าให้ น้องปาล์มนะคะน้องปาล์ม อยากเป็นจิตรกรครับเพราะชอบวาดรูป บอกเลยนะคะชุดนี้เป็นได้ทั้งคนเช่าพระเป็นได้ทั้งจิตรกรแล้วก็เป็นได้ทั้งนายอำเภอนะใส่ชุดเดียวกันได้นะคะใส่ชุดเดียวกันได้ เบอร์33อยากเป็นนักมวยครับเพราะจะได้ไม่อ้วนหนูออกกำลังกายคุมอาหารก็ไม่อ้วนเลยลูก อ่ะใส่ชุดนักมวยมาเต็มที่กันหนูก็จะไปต่อยหน้าใคร น้องปาปิก้านะคะปาปิก้าโตไปอยากเป็นนักโทษครับเพราะวันนี้ผมจะไปฆ่าคนเชี่ยเขาจะเก็บแชมป์เกมนี้ว่ะเขาจะเก็บหมดแมปว่ะทุกคนคนนี้อันตรายมาก ใส่ชุดนักโทษแถมป้องกันโควิดไปด้วยใส่ผ้าปิดปาก คนที่35นะคะอยากเป็นบอดี้การ์ดเพราะจะได้ปกป้องคนครับ ชุดบอดี้การ์ดนะคะแต่งมาเท่เลยนะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เลยชุดบอดี้การ์ดเรืองแสงด้วยนะคะลอดตีนจัด คนต่อมานะคะอยากเป็นนักแข่งรถค่ะเพราะว่าผมชอบรถอ่ะใส่ชุดนักแข่งรถมาด้วยนะคะไม่รู้ว่าเอาตัวละครมิชามาด้วยหรือเปล่าเพราะทรงแล้วพวกคนที่ชอบขับรถเนี่ยน่าจะไปขับมิชากัน คนที่37นะคะคนที่37อยากเป็นช่างยนต์ครับเพราะจะได้แว้นงั้นงั้นพี่ต้องทำเสียงให้เหมือนด้วยไหมอ่ะแว้นงั้นงั้นเงี้ยหรอ ต่อไปนะคะคนที่38ต่อไปอยากเป็นนางรำค่ะเพราะจะได้รำกับเธอเอ๊ะรำอะไรกัน รำอะไรกันจ๊ะ น้องแต่ละคนอายุ8ขวบครับโตมาอยากเป็นนักแข่งฟรีไฟครับอยากเข้าโปรลีกฝึกฝนเยอะๆนะครับน้องสู้ๆอันนี้ก็ชุดนักแข่งชุดหนึ่งเหมือนกันนะที่เขาชอบใส่กันเนาะฮิตๆกันอยากเป็นกระเทยค่ะเพราะจะได้เต้นบนเวทีหมอหนูใครก็เต้นบนเวทีหมอลำได้ลูก ต่อไปคนที่41ต่อไปอยากเป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจเพราะเงินเยอะนักธุรกิจแก อยากจะตีมือจังเลยนี่ภาษาไทยแกอะไรเนี่ย มีเวลาให้ค้น Google ตั้งเยอะธุรกิจ ขอให้เจริญเจริญเด้อ ขอให้เจริญเจริญเด้อโตมาอยากเป็นนักมวยเพราะจะได้สู้โจรค่ะไปเป็นตำรวจ ไปเป็นตำรวจน้องดีดี ส่วนคนนี้อยากเป็นทหารครับจะได้ปกป้องบ้านเมืองและผู้คนครับโอ้ยตัวแทนชาติอยากเป็นจุ๊บเหม่งหรือเปล่าคนนี้ <laughs> โตไปอยากเป็นครูค่ะเพราะเป็นอาชีพสุจริตโอเคให้ได้ถือว่าได้ครูก็เป็นหนึ่งอาชีพสุจริตนะคะแม่พิมพ์ของชาติเนาะโตมาอยากเป็นนักฟุตบอลครับเพราะนี่คือความฝัน อย่าลืมตื่นด้วยนะน้อง คนนี้นะคะ อยากเป็นคนเลี้ยงไก่ครับเพราะมันรวยจริงๆทำฟาร์มไก่ก็รวยนะเนื้อไก่ก็ขายได้ไข่ไก่ก็ขายได้นะคะ นมผงอยากเป็นทหารครับเพราะแข็งแกร่งจะได้แลประชาชนดูแลประชาชน ถือว่าได้นะคะต่อไป8คนนี้นะคะลบพี่ออกเดี๋ยวขอดูก่อนว่าในบรรดา2 4 6 6คนนี้นะคะใครที่เป็นอาชีพแปลกที่สุดนะในบรรดาที่เราเคยเห็นมาอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะอยากเป็นนักร้องค่ะเพราะอยากจะเป็นแบบพี่ลิซ่าอุ้ย ต้องร้องได้เต้นได้ด้วยนะแบบน้องลิซ่าโตไปอยากเป็นตำรวจค่ะเพราะอยากจับคน คนนี้ล่ะ คนนี้อยากยังมีแฟน12คนนี้ไม่เกี่ยวเลยคนนี้เอาออกไปเลยคนนี้ไม่รู้เรื่องไปไปไปมาผิดที่ละคนนี้โตไปอยากเป็นนักแคสเกมครับอันนี้ลืมบอกเหตุผลนะคะไม่ได้นะ เด็กหญิงเอมมี่โตไปอยากเป็นครูครับเพราะอยากสอนนักเรียนนะคะแล้วก็หัวฟ้าหัวแคลนนะคะโตขึ้นอยากเป็นครูภาษาไทยเพราะชอบภาษาไทยมันจะมีอยู่แค่1คนนะคะจาก4คนนี้ที่จะได้ขึ้นไปเล่นสล็อต40เราจะให้ทุกคนนะคะช่วยกันโหวตว่าจะให้ใครเข้าไปเล่นดีระหว่างนักร้องนะคะนักร้องแล้วก็ตำรวจนะคะคุณครูนะคะแล้วก็ครูภาษาไทยครูภาษาไทยอยากให้อาชีพไหนขึ้นไปเป็นตัวแทนสู้ในดัมเบอร์40อยากให้ใครขึ้นไปสู้จ๊ะอยากให้นักร้องขึ้นไปสู้ อยากให้นักร้องขึ้นไปสู้นะคะอันนี้เพื่อนๆโหวตกันนะว่าให้นักร้องขึ้นไปเล่นนะจ๊ะ ไปฮะนักร้องหายนักร้องอ๋อไม่หายขึ้นไปเบอร์10พี่นุกกับพี่เตะเขาออกห้องส่วนอีก3คนตรงนี้นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจให้ละกันเนาะเดี๋ยวพี่จะเติมเพชรให้คนละ30มัน38เพชรปะ3คนนี้นะคะ3คนนี้เดี๋ยวพี่จะถือว่าให้เลยละกันเนาะเพราะว่ามีไม่กี่คนแต่ถ้าเกิดมีเยอะก็ไม่ได้นะก็อดนะถ้าสมมุติว่าแบบคนดู30คนอะไรอย่างเงี้ยก็อดนะ <laughs> เพราะเติมไม่ทัน แต่สาวคนนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษละกันเนาะเพราะเพื่อนอุตส่าห์แต่งตัวมาแล้วแต่ไม่ได้เล่น33เพชรนะคะ3คนนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะได้รับเพชรนะคะหลังจากจบกิจกรรมนะหลังจากจบกิจกรรมแป๊บหนึ่งนะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้เข้ามาเล่นกิจกรรมพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าอาชีพในฝันของน้องๆเนี่ยอยากจะเป็นอะไรกันบ้างเพราะเหตุผลอะไรนะคะ เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยความฝันของเด็กๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะแล้วถ้าอยากเล่นกิจกรรมอย่างนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ จะมีสร้างห้องกิจกรรมอย่างนี้กันเรื่อยๆนะคะ ทุกเสาร์เลยนะ ใน Fanpage JASMINNIiIZ ค่ะ กับ TikTok JASMINNIiIZ นั่นเองค่ะ ใน YouTube เนี่ยลงแต่คลิปนะจ๊ะตัวเอง ตัวเองอย่าลืมไปดูในเพจใน TikTok นะ เอาแล้วแต่สะดวกเลย